สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาเที่ยวเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ตอนนี้อยู่ตรงด้านบนของเขื่อน ยังไม่ได้เดินไปตรงสันเขื่อนนะครับ
ป้าอยากไป
เอ๊มีสุนัขมาด้วย
ป้าอยากไปอ่ะ
ไปถามเขาดิ
เอาไปป้าไปถาม
นู่นทางขึ้นอยู่นู่น
หมาตัวนี้ใจดี
จับไปชี้ขึ้นรถดูทางเลือกรถเนาะขึ้นรถเที่ยวรอบเขื่อน สุนัขสุนัขสุนัข นี่ไงนี่ไงสุนัข ครับ นั่งรถชมสันเขื่อนขุนด่านปราการชล
ก่อนอื่นนะครับ ขอสวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ผมเจ้าหน้าที่ก่อสร้างโครงการนี้นะครับ ของกรมชลประทาน มีชื่อเล่นนะครับ หนุ่ยนครนายก วันนี้ถือว่าเราทุกคนมีโอกาสเข้ามาเที่ยวนะครับ เขื่อนของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่นี่ก็คือเขื่อนขุนด่านปราการชล เป็นโครงการนั้นเนื่องมาจากพระราชดำริตั้งแต่ปี 2536 แต่ช่วงนั้นติดปัญหาเรื่องการเวรคืน ตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นหมู่บ้านท่าด่าน 257 ครอบครัว การเวรคืนตอนนั้นใช้เวลาไม่นาน เพราะว่าทุกคนเนี่ยเขารักในหลวง ชาวบ้านก็เลยอยากให้ทำ เวรคืนเนี่ย 6 ปี เขื่อนเนี่ยสร้างปีอะไรครับ 2542 เสร็จเมื่อไหร่ 2547 สร้างไวนะครับ สร้าง 5 ปี ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยไหลไปสุดที่ไหนรู้ไหมครับ ปลายน้ำมีใครเคยไปเที่ยวไหมครับ อยู่ตรงเขื่อนบางปะกงข้างๆพระสมานฉะเชิงเทราที่มันมีประตูน้ำกั้นน้ำจืดกับน้ำเค็มทุกคนรู้ไหมว่าความยาวแม่น้ำถึงเขื่อนบางปะกงกี่กิโล เจ้าหน้าที่ดูจากดาวเทียมแล้วนะครับ 133 โล ถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ยเขื่อนจะต้องเปิดน้ำตลอดเวลา เพื่อเอาน้ำลงข้างล่างผลักดันน้ำเค็มแก้ดินเปรี้ยวครับ ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยเขื่อนจะต้องเก็บน้ำให้เต็ม ก็คือเนี่ยเตรียมใช้น้ำช่วงหน้าแล้ง
เขาปล่อยเป็นเวลาไง
นี่เต็มเกือบ 100% แล้วเห็นไหมครับ นี่ 99% เรามาดูเขื่อนเนี่ย เราดูเป็นไหมครับ ด้านไหนหน้าเขื่อน ด้านไหนหลังเขื่อน ฝั่งไหนหน้าเขื่อน ทำไมชี้คนละฝั่ง เอาอย่างนี้ ตามทฤษฎีกรมชล หน้าเขื่อนต้องเก็บน้ำ
อืม
ฝั่งเนี้ยหน้าเขื่อน
มีท้าย
หลังเขื่อนระบายน้ำ ต้นน้ำเนี่ยอยู่หน้าเขื่อน น้ำที่เข้ามาเนี่ยมาจากไหนครับเขาใหญ่ น้ำตกเหวนรกที่ช้างตกได้ กี่กิโลครับถึงน้ำตกเหวนรกเข้าไปเนี่ย17 โล เขามีเรือนำเที่ยวไว้บริการเห็นไหมครับ ไปกลับ2 ชั่วโมง ค่าเรือเนี่ยเขาเก็บไปกลับคนละ200 ตอนนี้ด้านในอ่ะความสวยงามอ่ะเหมือนเขื่อนเชี่ยวหลานจังหวัดสุราษฎร์ครับ
สูงมาก
คล้ายกุยหลิงเมืองไทย เขื่อนขุนด่านเนี่ยเป็นเขื่อนแรกของกรมชลที่ไม่เคยทำโครงการนี้ในหลวงท่านเนี่ยเป็นคนสอนวิธีให้ทำทั้งหมดครับ ทุกคนรู้ไหมว่าเขื่อนทั้งหมดเนี่ยเป็นเขื่อนอะไร คอนกรีตบดอัดยาวที่สุดในโลก ทุกคนดูความยาวสันเขื่อนนะครับ 2,594 เมตร ความยาวทั้งหมดเกือบ3 กิโล ดูความสูงครับน่ากลัวไหมครับ93 เมตร นี่ครับเป็นตึกประมาณกี่ชั้นครับ42 ชั้น
แคบ เออสูงแล้วก็
ฐานมีความกว้างเท่าไหร่ครับ
แคบมากอ่ะ
89 เมตร
โอ้โหสันผาด
ความกว้างด้านบนเนี่ยเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือแค่8 เมตร
เออนิดเดียวเอง
รูปร่างเขื่อนเนี่ยเป็นรูปร่างอย่างนี้ครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นแนวตั้ง แต่หลังเขื่อนเนี่ยยื่นออกเป็นค้ำยัน คล้ายขนมปังสามเหลี่ยมเห็นไหมครับ รองรับแผ่นดินไหวได้เท่าไหร่ครับ ห้ามเกิน 7.2 ริกเตอร์
อากาศดีมากอะ
อืม
ตอนนี้ทุกคนถามว่าเขื่อนคอนกรีตบดอัดทำยังไง ในหลวงท่านเนี่ยเป็นคนบอกให้เอาขยะมาทำทั้งหมด เมื่อก่อนเขาทิ้ง ขยะเนี่ยในหลวงให้ไปขอมาจากที่ไหนรู้ไหมครับ การไฟฟ้าที่ลำปาง
ทำมากเลย
ขนขยะมาจากไฟฟ้าแม่เมาะครับ ก็คือขยะที่เถ้าถ่านหินครับ ที่เราไปขอเนี่ยคือผงถ่านหิน บางคนเขาเรียกอะไรเคยได้ยินครับไฟแอด โดนน้ำแล้วมันแข็งครับ
เข้าแล้ว
ท่านก็เลยให้กรมชลประทานเนี่ยเอามาใช้ผสมกับอะไรครับคอนกรีตบดอัดทั้งหมด ทำให้ใส่คอนกรีตน้อยลงครับ งบก่อสร้างก็เลยไม่แพง ทำไมโครงการนี้กรมชลประทานเนี่ยไม่ก่อสร้างเป็นโครงการเขื่อนดินเหมือนเขื่อนป่าสักแก่งกระจานลำเป็นหิน 80% เจ้าหน้าที่ก็เลยสร้างคอนกรีต3นะครับ มองตรงไปด้านหน้ารถนิดนึงนะครับ เห็นภาพพระฉายาลักษณ์ไหมครับ เป็นที่ประทับของในหลวงรัชกาลที่ 9 สมัยก่อนครับ ตรงนี้คือที่ทรงงานจริงครับ เสด็จเมื่อปีนะครับ 2544 ภาพนี้ตกประมาณ 21 ปีครับ ท่านเป็นพระราชารัชกาลที่ 9 องค์เดียวในโลกครับที่ทรงงานหนักที่สุดหาที่สุดไม่ได้ครับ นี่คือคำพูดของพ่อหน้าที่เขื่อนขุนด่านครับ ลดน้ำยามท่วม เติมน้ำยามแล้งแปลงดินยามเปรี้ยว จำได้ไหมครับ ลดน้ำยามท่วม เติมน้ำยามแล้งแปลงดินยามเปรี้ยว บางคนบอกว่าใช้งบค่าก่อสร้างเท่าไหร่ครับเฉพาะงบก่อสร้างนะครับ 6,470 ล้าน งบเวนคืนต่างหาก บ้านท่าด่านเนี่ยที่ดินก็เป็นนส.3 ประชาคมปี 36 ชาวบ้านยอมหาที่ทำกินเองเพราะว่าเขารักในหลวง ย้อนไป 20 ปีที่แล้วนะครับไร่ละ 60,000 เวนคืน 3,800 ไร่ที่เหลือครับ เพราะว่าเรามีที่ดินถวายให้ด้วย 1,200 ไร่ เวนคืนแค่ 3,800 ไร่ ที่เป็นงบเวนคืนอีก 4,000 กว่าล้าน ถ้าเกิดเราส่งงบประมาณมารวมกันทั้งหมดเนี่ยใช้เงินไปทั้งสิ้น เกือบ3 กิโล
กลับแล้ว
ประเทศไทยบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ ตรงกลางก็คือเอาดินภูเขาด้านในมาทำเพื่อประหยัดงบ แต่เขื่อนดินต้องผสมด้วยอะไรรู้ไหมครับปูนขาวบดอัด ดินจะได้แน่นน้ำเขื่อนจะได้ไม่รั่ว เขื่อนดินไปดูได้เลยครับจะไม่สูงเขื่อนดินเน้นยาว อย่างเช่นเขื่อนลำตะคองเขื่อนป่าสักเขื่อนศรีนครินทร์เขื่อนสิริกิติ์เขื่อนลำปาวเขื่อนอุบลรัตน์เขื่อนแก่งกระจาน อ่างบางพระเขื่อนประแสเขื่อนรัชโลธรเขื่อนนฤบดินทรจินดาเขื่อนลำประเพิงอ่างพระปงทับเสลาเขื่อนกระเสียวเขื่อนแควน้อยเขื่อนเชี่ยวหลาดมีแต่เขื่อนดิน สมมุติเนี่ยถ้าเขื่อนเราเป็นเขื่อนดินเนี่ยป่านนี้แตกไปแล้วครับ เพราะว่าน้ำมันสูงเห็นไหมครับ90 เมตรครับ เก็บน้ำสูงมากอ่ะ90 เมตรอะคิดดูครับ แต่ให้เราอยากจะดูน้ำเต็มเนี่ยเราต้องมาช่วงนี้นะครับตุลาพฤศจิกา แต่ถ้าอยากจะดูแบบแห้งแบบขอดเลยนะครับต้องมาเมษาพฤษภาน้ำไม่มีเลยครับ ทุกคนรู้ไหมว่าเดี๋ยวพอหมดฝนเนี่ยเขื่อนจะเริ่มระบายน้ำตลอดเวลาตั้งแต่เมื่อไหร่รู้ไหมครับ1 ธันวา แล้วไปปิดเมื่อไหร่ครับพฤษภา เปิด6 เดือนเต็มๆครับ ทำไมต้องเปิดทุกวันรู้ไหมครับนี่คือคำพูดของในหลวงครับ ถ้าเกิดกรมชลประทานไปปิดน้ำเนี่ยกว่าน้ำจะไปจากเชียงเทราอีก5 วัน แต่ถ้าเกิดเปิดทุกวันน้ำก็จะไปจากเชียงเทราทุกวัน มันก็จะแก้ดินเปรี้ยวได้ครับ การแก้ดินเปรี้ยวเนี่ยพระราชาบอกว่าให้เอาน้ำจืดนะครับไปลดค่าความเค็มของน้ำทะเลให้เป็นค่าน้ำกร่อยให้ได้ครับ เพราะว่าชาวบ้านที่อยู่ปลายน้ำอ่ะคนจากเชิงเทราส่วนใหญ่ประกอบอาชีพใช้น้ำกร่อย เพราะว่าเขาทำอาชีพเลี้ยงกุ้งครับ เคยไปแถววัดสมานนครเขื่อนไหมครับมีแต่นากุ้งคือใช้น้ำกร่อยครับ คนนครนายกก็เลยมีน้ำทั้งปีครับอยู่ต้นน้ำครับทำนาปีละ4 ครั้งครับ อันนี้ที่ทำงานผมเองนะครับ สำนักงานโครงการชลประทานนครนายก แล้วก็เป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่โครงการ ที่นี่ชาวบ้านไม่ค่อยทำการประมงนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะไปค้าขายเพราะว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยว แต่อีกอย่างชาวบ้านแถวนี้พูดตรงๆมีสวนผลไม้เกือบทุกบ้าน เน้นปลูกมะยงชิด กว่าจะออกก็ประมาณกุมภาพันธ์ทุกปี ปัจจุบันเนี่ยมะยงชิดนครนายกมีชื่อเสียงมากนะครับเขาขายกันโล400ขนาด10 ลูกโล คนซื้อไม่ได้กินคนกินไม่ได้ซื้อ ต้นหนึ่งอ่ะได้ประมาณไม่เกิน20 โล โลละ400เขื่อนขุนด่านเนี่ยผมบอกเลยว่าเขาจะเน้นเปิดน้ำด้านล่างมากกว่าด้านบน ทำไมเน้นเปิดน้ำด้านล่างรู้ไหมครับเพราะว่าน้ำเนี่ยไปผ่านระบบไฟฟ้าตลอดครับ ที่นี่เป็นโรงไฟฟ้าแบบไหนรู้ไหมครับแบบปลายสายครับ หัวมาจากไหนครับเขื่อนสิริกิติ์อุตรดิตถ์ ไฟฟ้าทุกที่อ่ะทุกคนรู้เลยครับมันจะมีหัวกับปลายของเราเป็นปลาย เพราะว่าช่วงวันหยุดเนี่ยมันมีปัญหามาตลอดเวลาไฟวิ่งมาจากเขื่อนอุตรดิตถ์เนี่ยมาถึงนครนายกอ่ะมันหอบไฟไม่พอเราก็เลยต้องเปิดน้ำด้านล่างเพื่อผ่านระบบเลี้ยงกระแสไฟครับ คุ้มเกินคุ้มครับ10,000 กว่าล้านดูเลยครับ ศาสตร์พระราชาสุดยอดครับวิสัยทัศน์ดีมากครับ
บรรยากาศดีด้วยพี่ต้น
เออ
แบบมันไม่ได้เป็นแดดจ๋า
ไม่ร้อน
เทือกเขาที่เห็นทั้งหมดเนี่ยมันเชื่อมเขาใหญ่ทั้งหมดนะครับ5 จังหวัด ประกอบด้วยจังหวัดนครราชสีมาสระบุรีนครนายกปราจีนและก็จังหวัดสระแก้วครับ เชื่อมกันหมดเลย5 จังหวัด สมัยก่อนมันมีแค่4นะครับไม่มีสระแก้ว แต่จังหวัดสระแก้วเนี่ยแยกออกมาจากจังหวัดปราจีนก็เลยเป็น5ครับ ตรงนี้เป็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งของในหลวงรัชกาลที่ 9 ตอนนี้ท่านเสด็จประทับด้านบนเมื่อปี 44 ก็คือทอดพระเนตรเดินขึ้นมาครับจากตรงนี้ครับ
อ๋อข้างล่างไอ้ตรงนี้เป็นวงเวียน
เดินไกลมากอ่ะ 800 เมตรอ่ะ เสด็จมาเวลา 5 โมงเย็น เราประกาศเสียงตามสายเนี่ยใช้เวลา2 อาทิตย์พระองค์ท่านเสด็จ 5 โมงเย็นแต่คนสมัยก่อนเนี่ยมารอท่านตั้งแต่ตี 4ครับ ตอนนี้ก็คือเป็นการพร่องน้ำในตัว แต่ดูแล้วมันก็อาจจะเข้าหน้าหนาวอาจจะไม่มีฝนแล้วอาจจะไม่มีพายุแล้ว ก็เลยพร่องน้ำน้อยหน่อย สมมุติเนี่ยถ้าเกิดมีฝนตกหนักเลยนะครับ1 ชั่วโมงเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะปิดประตูน้ำทั้งหมดเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าใต้สะพานลงไปประมาณ100 เมตรเนี่ยมันมีน้ำนอกเขื่อนไหลมาลง เขาเรียกว่าน้ำไซโฟนอกเขื่อน น้ำนอกเขื่อนมาจากไหนครับที่อยู่ใต้สะพานน้ำตกนางรองวังตะไคร้มะเดื่อสาลิกา ตอนนี้น้ำนอกเขื่อนไปสร้างปัญหาพื้นที่น้ำท่วมตรงไหนบ้างรู้ไหมครับองครักษ์บางน้ำเปรี้ยว มันไม่ใช่น้ำในเขื่อนนะครับมันเป็นน้ำนอกเขื่อน น้ำนอกเขื่อนเนี่ยเป็นน้ำที่ทางกรมชลประทานควบคุมไม่ได้ ชลประทานควบคุมได้เฉพาะน้ำในเขื่อนครับ ที่ไปท่วมๆเป็นน้ำนอกเขื่อน
ก็เรือ
รถนำเที่ยวเนี่ยไม่ได้4 โมงเย็น
เนี่ยป๋าแมวร้อยเขาปล่อยตรงนี้เยอะ
เอ้ย เขาจะตรงโน้นเขาลงข้างล่างข้างบนเขาเป็นน้ำล้น
อ๋อที่ว่ามันเกินปริมาณนะนะ
ใช่ ใช่ใช่เป็นน้ำล้นส่วนตรงนั้นนะเขาปล่อยเพื่อผลิตกระแสไฟ
อืม
เห็นไหม ผ่านกังหัน